ธันวามกรากุมภายันยาวๆเลยค่ะเดี๋ยวจะอัปเดตทางช่องอุ๊บวิริยะ
นิดนึง จำได้
Channel งานลุงพลป้าแต๋น
เขาจะ ชุดมาหน่อย
พี่อุ๊บครูชาไทย ยาวถึงปีหน้าเลย6465รับยาวเลยเฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยเฮเฮเฮ ป้าแตนป้าแตนทำไมป้าแตน
คนน่ามีเกี่ยวกันเนาะ
คุยอะไร ไม่ฮะแต่ก็ดูฝากช่องเลยนะก็น่าสนใจกัน
เสร็จแล้วค่ะ
จะบีบป้าแตนอะไรไหม
ดูหน้าสาวไทย คือสุดยอดเลย
อ้อม
นี่ไลฟ์สดครั้งแรก
เอาป้าแตนไปพูดเลยไหมไม่ต้อง ไม่ต้องเนาะ อันนี้นะครับ ก็เป็นการ
ลำพูนฟังหูเรื่องอยู่บ่เนาะ
ตอนนี้เป็นการไลฟ์สดครั้งแรกของช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะฮะ
ไลฟ์ได้ยังคะ
ไลฟ์สดครั้งแรก
ไลฟ์แล้วครับ
โอ้
ครับ
ครั้งแรกครับ
เขาบอกให้ไลฟ์แต่ขึ้นแท็กซี่แล้ว
ดีใจจัง เหรอ
ไลฟ์เป็นชั่วโมงได้เขาบอกไปเรื่อย
พี่กับคนโคราชบ้านเองผมพอคนโคราช
ไปโคราชวันที่5 ธันวา
โคราชบ้านเองไม่เกรงใจกัน
งานของดีพี่ไมายงานโอท็อปของดีพี่ไมายนะวันที่5ธันวานะฮะที่โคราช
5 ธันวา
พบกันนะที่โคราชงานกลางวันนะฮะมาเที่ยวกันนะที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาพบกับ
หัวเราะ น่าอร่อย
พี่อุ๊บลุงพลป้าแตนครูชาไทยแอนนาเบลน้ำเหลืองไหลเจมส์พิพัฒน์รามาดาไทยแลนด์ซีซั่น2นะครับ
ครับ ใครอยู่แถวโคราชมานะครับ
ๆอันนั้นเป็นเรื่องแสงได้ไหมเนี่ยกลางวันเนี่ย
ได้ก็
วันที่5 ธันวา
ได้
เอาถุงดำถุงดำคลุมนาง
ครับ มาสวย เย่เย่เย่ไปมาไปมาครับมาเจอกันเจอครูชาไทยด้วยครับครูชาไทยไปด้วย เอ้อุ๊บสวยค่ะ สวัสดีพี่อุ๊บน่ารัก
สวัสดีครับ
สู้
ช่วยกดไลค์
อุทัยธานีอุทัยธานีเคย
ของเหรอขึ้นเท่านี้เอง
อย่าลืมกดไลค์
ไปงาน
เข้าไหม
เข้าครับ
ที่เต็มหัวเลย
โอเค
15 วันครับ
แบบนั่งท่าเนาะลงนั่งลง
ปทุมราชปทุมราชอำเภอพิราชโอ้ยใกล้ๆกัน
หันหน้าไปทางนู้น